vivo Y ห้าสิบสาม S ห้า จี นะคะ เปิดให้พรีออเดอร์ในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีสเปคอะไรบ้างนั้น ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ สำหรับ vivo Y ห้าสิบสาม S ห้า จี นะคะ มาพร้อมกับจุดเด่นหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วค่ะ โดยมีความละเอียด สองพันสี่ร้อยแปด คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่อง เก้าสิบจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมอัตรา refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์นะคะ โดยในส่วนของสเปคภายในนะคะ มาพร้อม ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่แปดศูนย์ ค่ะ ซึ่งผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด แปด นาโนเมตร โดยทำงานร่วมกับหน่วยความจำแรมขนาด แปด กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ และหน่วยความจำรอมที่มีให้เลือก สอง ขนาดค่ะ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ในส่วนกล้องถ่ายภาพนะคะ vivo Y ห้าสิบสาม S ห้า จี จะมาพร้อมกล้องหลังแบบ Dual Camera ค่ะ โดยเลนส์หลักนั้นมีความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกเลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถถ่ายภาพที่ระยะใกล้สุดที่ระดับ สี่ เซนติเมตร โดยส่วนของกล้องหน้านะคะ จะมีความละเอียด แปด ล้านพิกเซลค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะ vivo Y ห้าสิบสาม S ค่ะ จะมาพร้อมระบบเสียง Super Audio สองจุดศูนย์ ที่สามารถปรับโหมดเสียงได้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดอัจฉริยะ โหมดภาพยนตร์ โหมดดนตรี และโหมดเกมค่ะ ซึ่งในด้านของแบตเตอรี่นะคะ มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับระบบชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ โดยจะรันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Origin โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ตั้งแต่แกะกล่องเลยทีเดียว โดยสำหรับ vivo Y ห้าสิบสาม S ห้า จี นะคะ เปิดให้พรีออเดอร์ในประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทสำหรับรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ บวกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ และรุ่นแรม แปด กิกะไบต์ บวกรอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ โดยในประเทศไทยนั้นยังคงต้องรอข่าวสารอัปเดตกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีการนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่ค่ะ